เอาพวงมาลัยไหว้ศาล ศาลบ้านศาลเมือง
เอออธิษฐานเอาเด้อสุขุทุกคนล่ะให้อยู่เย็นเป็น
เอาด้ายสีเอาด้ายสีไปผูก
รวยรวยถูกหวยรวยเบอร์เด้อช่วยลูกช่วยหลานว่า บ้านเจ้ารักอะไร บาทจังรักเด่น อธิษฐานเอาเลยแต่ละคน
ให้ให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง
น้ำจอยน้ำคำน้ำสู้
เออ
โรคภัยไข้เจ็บกันยะสมี
เออ
ผู้ใดมีก็ขอให้ช่วงให้เศร้า
เออ ผู้นี้ผู้เพิ่นไอ้
อายุมั่นขวัญยืน
เออ เอาเว้าไปทำไมล่ะ ถ่ายวิดีโอ เออ ถ่ายวิ
แถวบ่ไหวเด้
โอ้ย อบตก็ได้ย่านตั้งแต่บ่รอ
ผู้นั้นเป็นยังสั่นให้ผู้นี้เป็นน้องที่มี
เออ
ขอให้ช่วงให้เศร้าว่าซั่น
เออ
ถูกถูกทุกคนนั่นล่ะ
อืม
นั่งบ่ได้สิ ได้ซักโคกเอา
ทำทำบุญบ้านทำบุญบ้านเพิ่นว่า เออ ผ้าสีผ้าสี ผู้ใดผูก
สาวท่าไว้พ่อละติ
ได้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
เอา
อืม
อธิษฐานแต่ละคนไหน
ศาลบ้านเพิ่นว่า
สถานที่ของเฮาบ่ธรรมดานี่น้ำ
เออ เอา
หลังคางบประมาณนี่หมู่บ้านนี่อนุมัติหมู่บ้านนี่ แอนว่าเกินอาทิตย์ ที่ถึงมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วันอังคาร
วันอังคารเออภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะเพราะว่าอนุมัติเมื่อวานนี้แล้ว ให้หลังคาเปิด
หลังคาเปิด
หลังคาผู้ใด หลังคาปิวตอนนั้นนั่นแหม ตอนไหน
ไอ้ลูกเห็บลง ลูกเห็บ ลูกเห็บลง
ลูกเห็บลงผู้ใดสอดเฮียนหลังหลายๆก็ได้ค่าสังกะสีค่าหยังสิ
โอ้
กระบวนการแต่ละหมู่บ้าน
เออ โอ้
ผ่านสภาเมื่อวานนี้ละ
เออ เออ
ได้แล้วอันนี้อาทิตย์นี้ละ น้ำคำน้ำกู้ลูกบ้านสู่หลังคาเด้อจ้าบอกกูเอ้ย
ซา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 ผู้อยามือสั่น
เป็นอ่อนๆ
เอามือหลุดหลุดแม่เอ้ย เอามือ อันไหนอ่ะ โอ้ อัน ตาเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสง โอ้ย โอ้ยโอ้ย คนก็จะมาทำกล้องติล่ะ เครื่องไหวเพิ่น เครื่องไหวเพิ่น
เพิ่นมาไปจากหัว
คนมองตักบาตร
มีสี่อันเนาะ
คลิปนี้ก็สิปิดลงคลิปกันเด้อพี่น้อง